ใส่2ตัวนี้เลย ผงเร่งนะครับ เนี่ย ผงเร่งมันก็ไม่ผมไม่ฉีกซองนะครับ ผงเร่งนะครับ ก็จะใส่อยู่ประมาณขนาดนี้นะใส่เลย ตัดก็ได้ ใส่หมดซองเลยนะขนมปังนะ เห็นไหม มันเป็นผงนะครับ ถ้ามันไม่เป็นผงมันแข็งเราก็ทุบๆหน่อยนึง ก็เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ครับ นี่ก็จะไปที่ร้าน TO อันนี้ไปที่ร้านสบายดีนะครับ อันนี้ไปต่างจังหวัด นครราชสีมานะครับนะ ก็อันนี้เดี๋ยวผม จะไปส่ง แต่
สนับสนุนโดยผงปั่นขนมปังเขียว เน้นปลานิล ผงปั่นขนมปังเหลือง เน้นปลานิล ผงเร่งกิน เบรคท้าย เน้นปลารวม และ ร้านทีโอ Fishing และร้าน สบายดี Fishing ปลวกแดง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นานาทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาพบกับผมครับบอย เบรคท้าย Fishing และสวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลานานาทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ อัปเดตกันก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ อ้างอิงจากนาฬิกาที่ข้อมือผมก็แล้วกันนะครับ เวลานี้เวลาเที่ยงนะครับ วันพฤหัสที่ 27 นะครับ โอ้มันไม่ชัดเลยครับ นี่ครับชัดแล้ว นะครับ ก็วันนี้ผมทำงานแค่ครึ่งวันนะครับ ก็ จะไป ส่งสินค้าก็อัปเดตในวันนี้เลยนะครับ สินค้าที่จะมีไปส่งนะครับ ก็คือ เป็นสินค้าที่จะไปจัดส่งร้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ครับ นี่ก็จะไปที่ร้าน TO อันนี้ไปที่ร้านสบายดีนะครับ อันนี้ไปต่างจังหวัด นครราชสีมานะครับนะ ก็อันนี้เดี๋ยวผม จะไปส่ง แต่ ก่อนที่จะ ไปส่งนะครับ ก็ ผมไปส่งเสร็จผมก็จะแวะ เพราะว่าจะไปทางหนองปลาไหล สองร้านนี้อยู่ทางหนองปลาไหลนะครับ ก็จะมาปั่นนะครับ ขนมปังนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่นะครับ เตรียมขนมปังนะครับนี่ครับ3 กิโลนะครับรวมถังนะครับมันก็จะได้3 กิโลครึ่งนะครับนี่ครับ เป็นขนมปังผมนะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นฟาร์มเฮาส์นะ อันนี้เป็นฟาร์มเฮาส์ที่มันตกอาทิตย์นะครับนะเพราะวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้ว นะครับ ก็ใช้ผงปั่นขนมปังเหลือง1 ซอง ผงกะทิ1 ซองนะครับ ก็เดี๋ยว จะเทใส่ในนี้ก่อนเลยไป ตึ๊บ จะมาเอา ครับ เทใส่เลยนะ แล้วก็เคล้าก่อน เนื่องจากอันนี้มันเป็นขนมปังตกอาทิตย์นะครับ ที่ผม ปั่นไว้ขายหน้าบ้านด้วย แล้วก็เอาไว้ใช้เองนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ นะ ก็ อัปเดตกันหน่อยนะครับก็คือเพิ่มเติมนะอันนี้จะมาอัปเดตเพิ่มเติมก็ตัวนี้ผมทำจะไปตกเองนะครับ นะ ทำจะไปตกเอง มา เราก็ใส่ 2 ตัวนี้เลย ที่จริง เอาใส่อยู่ที่เครื่องปั่นก็ได้นะ ก็ จะมีเพิ่มเติมนะครับก็จะมีผงเร่งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่เอามาเป็นซองนะครับ ก็จะเป็นผงเร่งผงเร่งอยู่นี่เลยนี่นะครับ ก็จะเป็นผงเร่งนะครับ นี่ ผงเร่งมันก็ไม่ผมไม่ฉีกซองนะครับ ผงเร่งนะครับ ก็จะใส่อยู่ประมาณขนาดนี้นะใส่เลย นี่นะครับ เมื่อท่านซื้อไปท่านก็ใส่ประมาณขนาดนี้นะ แต่ผมไม่อยากไปฉีกซอง นี่ครับใส่เลย แล้วก็ปั่นเลยดีกว่า ครับ ปั่นเลย ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนมากๆนะครับ ปั่นเลยครับเดี๋ยวผงตัวนี้เดี๋ยวค่อยใส่ ก็เหลือไว้นิดนึง มา ใส่ผงกะทิเลยดีกว่า นี่ครับ ตัดก็ได้
ใส่หมดซองเลยนะ เพราะว่า ช่วงนี้ปลาจะสะสมไขมันนะ นี่ครับ แล้วก็ใช้ไม้กายสิทธิ์คน พอมันละเอียดแล้วนะครับเราจะเอาส่วนที่เหลือ ใส่ลงไป ยังไม่เหลืองนะเพราะเรา <coughs> ยังไม่ใส่ ผงปั่นขนมปังนะครับอันนี้เราใส่แค่ผงเร่งไปก่อน เราก็ดูมันนะครับให้มันได้เข้าที่เสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่ผงเร่ง เอ้ยไม่ใช่ใส่ผงปั่นขนมปังนะ เห็นไหม มันเป็นผงนะครับ ถ้ามันไม่เป็นผงมันแข็งเราก็ทุบๆหน่อยนึง ก็ คลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ปั่นไปพร้อมด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ผงเร่ง มีผงเร่งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้หมดเลยโอเค ถ้าถามผมอ่ะผมก็เอาจนกว่าผมจะพอใจนะครับ <laughs> ไปกันยาวๆเลย ครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ปิดเครื่องนี่อะไรครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวครับ ไปส่งของแล้วก็ไปหมายกันเลยดีกว่า โอเคครับประมาณนี้นะ หน้าหนาวอากาศมันหนาวนะครับปลาสะสมไขมันแล้วก็ อัปเดตสถานการณ์กันหน่อยว่าปั่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผงปั่นขนมปัง สีเหลืองสีเขียวและผงเร่งกินเบรคท้าย โอเค